สวัสดีค่ะ วลัยรักษ์พรรณไม้นะคะ บอนสีหน้าหนาว อากาศเย็น ลมแรงด้วยค่ะ เป็นบางวัน บอนสีของเราต้องการ การเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเป็นหน้าที่บอนสีเขาจะเจริญเติบโตช้านะคะ ยิ่งถ้าต้นเล็กๆ ก็จะมีปัญหาเยอะเลยค่ะ จะเกิดอาการแคะแกรนไม่โตไม่แทงหลอดนะคะ แต่ถ้าบอนสีที่โตมากแล้ว อายุเยอะแล้ว ทรงสวยแล้ว บอนสีจะค่อนข้างไม่มีปัญหานะคะ จะยังคงอยู่ดีถ้าเราในที่นี้ต้องได้รับการบำรุงด้วยนะคะ ต้องบำรุงเขาให้ปุ๋ยให้น้ำเพียงพอ เป็นไปได้อากาศเย็นๆแบบนี้ ให้น้ำเช้าเย็นก็จะดีค่ะ เพราะว่าบอนสีที่อยู่นอกตู้เขาจะเผชิญกับอากาศแห้งนะคะ แล้วบอนสีจะเกิดอาการขอบใบไหม้ แล้วก็จะทิ้งใบไวนะคะ ถ้าเราให้น้ำไม่เพียงพอ หรือว่าเราไม่บำรุงปุ๋ยบำรุงอะไรเขาเลย เขาก็จะค่อนข้างมีปัญหาจะงอแงกันบ้างนะคะ หน้าหนาวเป็นอะไรที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ แต่บอนสีที่เพื่อนๆชมเหล่านี้ ไม่มีปัญหาที่พูดมาข้างต้นเลยนะคะ บอนสีตรงนี้จะยังสวยงามอยู่ เพราะว่าเราได้บำรุงเขาโดยการเพิ่มปุ๋ยมูลไส้เดือนใส่โคนต้นให้เขานะคะ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมออย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งค่ะ บอนสีของเราก็ยังคงสวยงามเป็นพุ่มเป็นกออยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับหน้าอื่นๆเลย ซึ่งไม่มีปัญหานะคะ ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ายังมีบอนสีอีกแบบหนึ่งนะคะ อยู่เลี้ยงนอกตู้ดูแลเอาใจใส่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่สวย ทำไมเขาถึงมีปัญหา ก็คือบอนสีตรงนี้นะคะ คือบอนสีตรงนี้ ก่อนหน้านี้จะสวยงามกว่านี้มากๆเลยค่ะ เคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วว่า บอนสีที่เอามาเลี้ยงใส่กระถางดินเผา ใส่กระถางดินแบบนี้นะคะ บอนสีเขาจะมีความแตกกอ ต้นสมบูรณ์ใบใหญ่ แข็งแรงกันสวยงามกันมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆยังคงจำได้บอนสีตรงนี้จะสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเราได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วบอนสีที่อยู่ตรงนี้กลับมากิ่งก้านหักกันหมดเลยค่ะ เกือบทุกต้นเลยนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ อ่า เป็นบอนสีที่มีชื่อว่า หนุมาน ออกศึกนะคะ ดูออกศึกของเรา เป็นแบบนี้นะคะ คอหักกันหมดเลย เพราะว่า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้บอนสีก็จะเกิดสภาพนี้นะคะ คือบอนสีช่วงหน้าหนาว อากาศเย็นอากาศแห้งแล้วบอนสีโตช้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ใจมากกว่านี้คือ เราก็ไม่ได้อยู่บ้านประมาณสามวันสัปดาห์ที่ผ่านมา บอนสีตรงนี้บางต้นเราก็ ลองด้วย ถาดใส่น้ำแบบนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่สภาพดีอยู่นะ ยิ่งถ้าเป็นบอนทรงเตี้ยทรงพุ่มแบบนี้เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ คือเขาก็ยังคง ได้แตก ใบแตกหลอดแตก ใบขึ้นมาใหม่อยู่ แต่ถ้าว่าถ้าเป็นต้นที่ทรงสูงก้านยาวๆแบบนี้ ทนไม่ได้ค่ะ สภาพคือ ช่วงเราไม่อยู่เกิดอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ เราไปต่างจังหวัดทีไรจะเกิดอาการเช่นนี้ทุกครั้งเลย บอนสีที่เลี้ยงนอกตู้จะเกิดอาการแบบนี้เลยนะคะ ก้านหัก ใบฉีกขาดขอบใบก็จะไหม้แบบนี้เลยค่ะ กลับมาเห็นสภาพบอนสีถึงกับ โอ้โห สงสารนางมากๆเลยนะคะ บอนสีต้นใหญ่ๆต้นสูงๆ เสียการทรงตัวกันหมดเลย นี่ขนาดเราค้ำไว้อยู่นะคะ เราก็พยายามช่วยโดยการหาไม้หาอะไรมาค้ำให้เขาอยู่บ้าง แต่ว่า ก็ ไม่สามารถที่จะสู้กับลมแรงได้เลยนะคะ เสียรูปเสียทรงกันหมดเลย กิ่งก้านหักหมดเลย ขอบใบก็เริ่มไหม้กันอีกแล้ว นี่สภาพบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ในอากาศหนาวเย็นแบบนี้ก็จะเกิดสภาพแบบนี้นะคะ เราถึงบอกว่า เป็นไปได้ รักมาก ชอบมาก ไม่อยากให้เขาเกิดอาการแบบนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ อ่า ไม่ใช่สิ ก็ต้องเลี้ยงในตู้นะคะ จะไม่มีปัญหาเหล่านี้เลย แต่ถ้าเราก็อยากเอาออกมาโชว์ เห็นเขาต้นใหญ่แข็งแรง ก็อยากเอาออกมาโชว์ข้างนอกบ้าง ไม่ต้องไปเปิดตู้เวลาอยากดูนะคะ ก็เอามาแบบนี้เลย ก็จะเจอสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ กิ่งก้านหักกันหมดเลย เสียดายกันมากๆเลยนะคะ นี่คือปัญหาช่วง อากาศหนาวหน้าหนาวนี้นะคะ ถ้าหนาวเย็นธรรมดาพอ พอทำเนานะคะ พออยู่ได้ แต่ถ้าเกิดมีลมด้วยก็จะเป็นสภาพนี้เลย เพราะว่าบอนสีตรงนี้ มาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องลมพอดีเลยค่ะ ตรงนี้ลมจะผ่านมา โดนบอนสีที่ตั้งตรงบริเวณนี้ทุกต้นเลยนะคะ ถ้าเจอลมแรงนางก็จะ ก้านหักก้านงอใบฉีกขาด แล้วก็ขอบในที่สุดขอบใบก็จะไหม้ นี่เราตัดทิ้งหลายใบนะคะ สภาพที่เห็นนี่คือเราได้ตัดทิ้งไปแล้ว ใบไหนที่หักหักงองอเราก็ไม่ไม่เก็บไว้นะคะ เพราะว่าตัดแล้วจะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็จะสวยงามกว่าเดิมเลยนะคะ อย่างนี้เห็นไหมคะ นี่ชายชนของเรายังสวยงามอยู่ค่ะ ใบเก่าตัดทิ้ง ใบใหม่ก็จะแทงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อย่าเสียดายตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่คือปัญหาช่วงหน้าหนาว อากาศแห้งลมแรงก็จะ บอนสีก็จะทนไม่ได้ เพราะแบบนี้นี่เองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขในการรับชมบอนสีที่สวนวลัยรักษ์พรรณไม้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ